เมื่อวานนี้จนกระทั่งถึงวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มีการสั่งการทุกภาคส่วนเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลพายุโซนร้อนปาบึกในระหว่างวันที่ สามถึงห้า มกราคมพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเฝ้าระวังและก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยนายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการเรียกประชุมพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลพายุโซนร้อนปาบึกนะคะโดยมีหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมทั้งหน่วยงานทั้งทัพเรือภาคที่สองมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองทรัพยากรน้ำภาคแปดชลประทานสงขลาชลประทานที่สิบหกและก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการประกาศแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ด้านอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มของจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นหัวหน้าคณะและมีผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเป็นเลขานุการซึ่งได้มีการเฝ้าระวังติดตามมาตลอดเวลารวมทั้งพายุปาบึกซึ่งทางผู้อำนวยการศูนย์อุตุได้ประเมินว่าช่วงเกิดพายุนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่อาจจะมีผลกระทบจากคลื่นลมแรงและมีฝนตกหนักในพื้นที่หกอำเภอชายฝั่งและทะเลอ่าวไทยและสภาพพื้นที่ชายฝั่งของอำเภอในคาบสมุทรสทิงพระอาจมีน้ำท่วมขังได้อีกส่วนก็คือพื้นที่เสี่ยงต่อดินถล่มได้แก่อำเภอสะเดาอำเภอสะบ้าย้อยและอำเภอรัตภูมิของจังหวัดสงขลา สำหรับการแก้ไขสถานการณ์และก็ช่วยเหลือประชาชนขณะนี้จังหวัดสงขลาได้เตรียมความพร้อมครอบคลุมทั้งจังหวัดในสี่ลุ่มน้ำที่อาจมีผลกระทบทั้งลุ่มน้ำคลองอุตภเปาลุ่มน้ำเทพานาทวีคลองภูมีและตามคาบสมุทรค่ะโดยเตรียมชุดกู้ภัยพร้อมเครื่องมือลงไปในพื้นที่เสี่ยงโดยบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆทั้งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาทัพเรือภาคที่สองมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองทรัพยากรน้ำภาคแปดอบจสงขลาชลประทานสงขลาและชลประทานที่สิบหกจัดวางเครื่องสูบน้ำในคาบสมุทรสทิงพระสี่สิบสามเครื่องและสำรองอีกห้าสิบเครื่องรวมทั้งในส่วนลุ่มน้ำเทพาลุ่มน้ำนาทวีก็ได้จัดวางเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำไว้ในจุดเสี่ยงสำคัญส่วนพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ทางชลประทานจังหวัดได้ดำเนินการขุดขยายคลองและวางเครื่องสูบน้ำพร้อมเครื่องผลักดันน้ำไว้อย่างเหมาะสมไว้แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ